ทักทายเพื่อนๆเนาะน้ำตาลออกมาอยู่ทางนี้เลยนะคะ อยู่ที่นา ใกล้ๆกับเส้นทาง เส้นทางที่จะไปสุรินทร์นั่นแหละค่ะ คือตรงข้ามกับโรงเรียนบ้านทับทันเนาะ ออกมานั่งเล่น สบาย วันนี้ ลูกชายอ่ะไม่ได้ไปโรงเรียนเป็นวันหยุดเขาก็มา ตัดหญ้าให้ ก็มีโอกาสได้ นั่งเล่นโซเลกับเพื่อนๆ <laughs> ยังไม่ได้มีคลิปอะไรเลยที่จะอัพ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ ฝากแฟนช่องช่วยติดตามน้ำตาลบ้านนาด้วยนะคะ ก็ เป็นคลิปทั่วไป สนุกสนาน บางครั้งอาจจะมีหวยบ้างก็คงไม่ว่ากันนะ ตามกระแสเรียกว่าตามกระแสเพื่อที่จะอ่ะ เขาเรียกอะไรอยู่ในช่วงกระแสที่คนนิยมดูก็หามาให้แฟนช่องได้ดูกัน กันด้วยนะคะ ตอนนี้อยู่ที่นาออกมานั่งเล่น ทั้งที่เย็นแล้วนะ ก็คือใกล้จะหกโมงเย็นแล้ว แดดยังส่องอยู่เลยอะ เชื่อไหมว่าแดดแรงมากๆ แล้วก็ยังส่องอยู่เลย นั่นนะสินะ ก็ <laughs> จะถามว่าใครรู้จักดอกสเลเตบ้างนะ ใครรู้จักดอกสเลเตบ้าง ดอกสเลเตเนี่ยเป็นดอกที่สีขาวเนาะ เป็นดอกสีขาวเดี๋ยวให้ดูนี่นี่แบบนี้แบบนี้ แบบนี้เลยนะคะ เป็นดอกสีขาว ขาวล้วนๆเลยนะ เขาเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือมหาหงส์เขาเรียกอย่างหนึ่งเป็นมหาหงส์ อ่า จะ ก็คืออยู่ในตระกูลของอะไรนะขิงใช่ไหม ขิงข่าขมิ้นอยู่ในตระกูลเดียวกัน แต่ถ้าเราเอามาปลูกปลูกที่บ้านเนี่ยปลูกที่บ้านก็จะเป็นอ่าสิริมงคลเนี่ยดอกเนี่ย คนโบราณจะชอบมากๆเลย แม่ของน้ำตาลเนี่ยชอบมากเลยนะ ก็จะเก็บมาเหน็บที่หูใช่ไหมเหน็บหูเนี่ยเหน็บหู เหน็บหูแล้วก็จะมีกลิ่นหอม อืม หอมหอมจริงๆหอมชื่นใจ <laughs> จริงๆเออก็นั่นแหละนะคะ ตอนนี้ที่บ้านที่บ้านก็ไม่มี เพราะว่าสูญพันธุ์ที่น้ำตาลเก็บมาให้ดูนี่เก็บมาจากบ้านพี่สาว แล้วพี่สาวก็กำลังจะบอกว่า เออเอาไปปลูกไว้มั่งนะ เป็นดอกไม้โบราณอย่างงู้นอย่างนี้เราก็เออไปตามเรื่องตามราวนี่แหละเป็นคนที่ เออ เขาเรียกอะไรนะไม่เอาฐาน <laughs> เป็นคนไม่เอาฐานนะไอ้เรื่องงานนะเอานะเรื่องฐานไม่ค่อยเท่าไหร่เออโอเคเนาะ ออกมานั่งเล่นไม่มีอะไร ก็บ้าๆบอๆไปตามกระแส ไปตามกระแสตัวเองในแต่ละวันนะ แทะเมล็ดเมล็ดฟักทองต่อดีกว่า เคยทานไหมคะ อร่อยนะฟัก